สวัสดีค่ะวันนี้ผมพบกับ Rita Channel วันนี้จะพามาที่ค่ายหมอค่ายอนาคตหมอนะคะสำหรับเด็กป หนึ่ง ถึงป หก มีหลักสูตรธรรมดากับหลักสูตรอินเตอร์นะคะลิต้าเอาเป็นหลักสูตรอินเตอร์ค่ะ เรียนรู้การเป็นทันตแพทย์นะคะ เขาสอนวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องนะคะ แล้วเขาก็ลองให้เราวาดเงาจากกระจกนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะเขาจะสอนวิธีการพิมพ์ฟันอันดับแรกแล้วก็ต้องใส่เจลสีฟ้าลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เจลสีน้ำเงินนะคะ แล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะสอนทำ ซี พี อาร์ นะคะ หลังจากนั้นแล้วก็มาเป็นเภสัชกร สอนการทำยาค่ะ ทำยาพาราแล้วก็ แล้วก็ยาดม นี้นะคะยาเดต้าทำเสร็จแล้วเดต้าไม่กล้ากินเดต้าจะเอาไปให้แม่กิน อันนี้คือสมุนไพรนะคะ และเราก็จะเอามาทำเป็นยาดมในวันนี้ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นยาดมฝีมือลิต้าเอง อันนี้เป็นเบรกนะคะ เขาก็จะมีบราวนี่ให้ค่ะ หลังจากทาน snack เสร็จแล้วก็มาผ่าหัวใจนะคะ แล้วก็ผ่าปอดนะคะ ตอนนี้ ปอดของหมูนะคะ แล้วก็หัวใจก็ของหมูเหมือนกันค่ะ ตอนที่ต้าทำอยู่นะคะลิต้าต้องการหายใจค่ะ เพราะกลิ่นเลือดนี่แรงมากเลยค่ะ มาและสนุกมากเลยค่ะ สนุกที่สุดเลย จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย แต่อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย